สวัสดีค่ะแฟนเพจนะคะจาก Facebook Fanpage ออูครูจีน และแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับออูสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้นะคะ New HSK แต่ว่าวันนี้จะเป็นชุดที่ 4 โดยเป็นการนำเอานะคะคำศัพท์มาแต่งเป็นประโยคบวกด้วยศัพท์ NewHSK4 นี้เข้าด้วยกัน จากชุดที่เราทำไปนะคะตั้งแต่ New HSK 1 2 และ 3 วันนี้ก็มาถึงลำดับที่ NewHSK4 โดยแต่ละชุดจะเป็นนะคะการนำเอาคำศัพท์ 10 คำมาแต่งเป็นประโยค 10 ประโยค ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้คำศัพท์มากกว่าที่เราคิดนะคะ เพราะว่าประโยคที่เรานำมาแต่งนั้นเนี่ยนะคะ ครูได้เพิ่มเอาคำศัพท์ใหม่ๆที่น่าสนใจเข้าไปด้วย ชุดนี้เป็นชุดที่ 1 ค่ะ โดยในชุดนะคะก็จะมีพินอิน แล้วก็คำอ่านไทย ซึ่งจะขึ้นมาพร้อมกันแต่จะเป็นคนละด้าน คือถ้าพินอินก็เป็นอันบนคำอ่านจะเป็นข้างล่างนะคะ เพื่อช่วยให้สำหรับผู้ที่ต้องการเรียนภาษาจีน เพื่อการสื่อสาร อาจจะไม่ต้องการรู้ลึกก็เรียนตรงนั้น แต่สำหรับผู้ที่มีพื้นฐานพินอินอยู่แล้ว หรือผู้ที่ต้องการเรียนให้ลึกขึ้น ก็สามารถเรียนได้เช่นเดียวกัน เราจะได้ทั้งคำศัพท์และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งคำแปลที่จะเป็นการแปลคำต่อคำประโยคต่อประโยค เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันได้เลยค่ะ 阿姨阿姨คุณน้า 阿姨คุณน้า หมายถึงผู้ที่เป็นนะคะ ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายแม่ก็คือเป็นพี่สาวหรือน้องสาวของคุณแม่ เราจะเรียกว่า 阿姨阿姨您怎么样阿姨您怎么样คุณน้าเป็นอย่างไรบ้าง 阿姨您怎么样คุณน้าเป็นอย่างไรบ้าง 阿姨คุณน้าหนินแปลว่าท่าน怎么样ก็คือเป็นอย่างไร หลายคนอาจจะสงสัยว่าเรามีคำว่าอาอีแล้วทำไมจะต้องมีคำว่าหนิน เป็นธรรมเนียมของคนจีนเราที่เรียกว่าช่วงฮู้นั่นก็คือเป็นการให้เกียรติญาติผู้ใหญ่นะคะ เวลาอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเรียกเขาก่อนนะคะ แล้วถึงค่อยตามด้วยสิ่งที่เราจะพูดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการเน้นอีกครั้งเป็นการให้เกียรตินะคะ ก็เลยเป็นว่าอาอีแล้วก็หยุดนิดหนึ่งนิ้นเจ๋อมาย่าง คุณน้าเป็นอย่างไรบ้าง อา อา เป็นคำอุทาน 啊，你看，你看，啊，你看，你看 คุณดู คุณดู คุณดูนะ ประโยคนี้นะคะ เป็นการแสดงความรู้สึกเวลาพูดนะคะ ก็จะใส่อารมณ์เข้าไปเหมือนโกรธนะคะ ว่าชี้ชวนให้ผู้อื่นดูนะว่าเนี่ยเขาทำอย่างนี้นะ คำว่าหนีนะคะ ก็หมายถึงนะคะ ให้คุณดูนะคะ คำว่าขั้น ขั้นตัวนี้ก็คือดูหรือมองนั่นเอง ก็เหมือนกับเป็นเชิญฟ้องนะคะ ว่าดูนะ ดูนะ ว่าเขาทำแบบนี้แบบนี้นะคะ อ่ะ你看你看คุณดูนะ คุณดู 矮 矮 เตี้ย 矮 เตี้ย ก็คือเป็นลักษณะนะคะ นับจากความสูง这个桌子真矮。这个桌子真矮。โต๊ะตัวนี้เตี้ยจริงๆ这个桌子真矮。โต๊ะตัวนี้เตี้ยจริงๆ这แปลว่านี้ก็เป็นลักษณะนามของจัวจือก็คือโต๊ะนะคะเจินแปลว่าจริงๆอายก็คือเตี้ย เพราะฉะนั้นอายตัวนี้ก็เป็นคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ这个桌子真矮โต๊ะตัวนี้เตี้ยจริงๆ矮小矮小เล็กกระทัดรัด หรือจริงๆ ถ้าแปลตรงตัวของเขานะคะ อายก็คือเตี้ยใช่ไหมคะเฉียวตัวนี้ก็คือเล็กๆ แต่นี้ครูก็แปลให้แบบว่าได้ใจความนิดหนึ่งก็คือหมายความว่าเล็กกระทัดรัดก็คือเป็นลักษณะมันเตี้ยแล้วก็เล็กๆ เราก็เลยเรียกเขาว่าเล็กกระทัดรัดนะคะ他个子矮小健壮。他个子矮小健壮。เขามีรูปร่างแข็งแรงที่เล็กกระทัดรัดนะคะ ก็คือเขามีรูปร่างที่แข็งแรงแต่ว่าเล็กแล้วก็เตี้ยนั่นเองนะคะ ถ้าเขาผู้ชายเก้อจืตัวนี้นะคะ หมายความว่ารูปร่าง ไอเฉียวก็คือเล็กกระทัดรัดเจียนจ้วงตัวนี้หมายถึงแข็งแรงค่ะคำว่าเจียนตัวนี้ก็มาจากคำว่าเจียนข้างที่เรามักจะพูดว่าจูหนี่เจียนข้างก็คือหมายความว่าอวยพรให้เขาแข็งแรง เขาใช้ตัวเดียวก็คือตัวเจียนนะคะ เจียนจ้วงหมายถึงแข็งแรงได้ด้วยนะคะ他个子矮小健壮เขามีรูปร่างแข็งแรงที่เล็กกระทัดรัดนะคะ ขอโทษนะคะ ลิ้นมันพันกันนิดนึง เขามีรูปร่างที่เล็กกระทัดรัด 爱国爱国รักชาติ 爱国รักชาติ คำนี้ตรงตัวเลยค่ะ อ้ายแปลว่ารัก กัวก็คือประเทศนะคะ อ้ายกัว รักชาติ ประโยคตัวอย่างของครู人民都是爱国人人民都是爱国人ความหมายคือ ประชาชนล้วนเป็นคนรักชาติ人民都是爱国人ประชาชนล้วนเป็นคนรักชาติ人民ก็คือ ประชาชนหรือพลเมืองโตแปลว่าทั้งหมดชื่อตัวนี้ก็คือเป็นคือใช่นะคะ แล้วก็ไอ้กัวตัวนี้ รักชาติเหยินตัวนี้เป็นคนไอ้กัวตรงนี้เป็น adjective ไปขยายคำว่าคนก็คือเขาเป็นคนยังไงเป็นคนรักชาติโอเคนะคะ人民都是爱国人ประชาชนล้วนเป็นคนรักชาติ爱护爱护รักถนอม爱护รักถนอม爱护公务人人有责爱护公务人人有责รักถนอมของหลวงทุกคนมีหน้าที่爱护公务人人有责รักถนอมของหลวงทุกคนมีหน้าที่คำว่าอ้ายหู้รักถนอมกงวู่ก็คือหมายความว่าของหลวงนะคะ ของที่เป็นของสาธารณะนั่นแหละค่ะเหยินเหยินตัวนี้ก็มีความหมายว่าเหมยก็เหยินนั่นเองนะคะ คือทุกคนโยแปลว่ามี เจอมาจากคำว่าเจอเยินที่แปลว่าหน้าที่หรือความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะจึงแปลความได้ว่า爱护公务人人有责รักถนอมของหลวงทุกคนมีหน้าที่安安เงียบสงบ อัน เงียบสงบ หรือบางครั้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่ตัวเดียว มันจะไปผสมกับ คำศัพท์ตัวอื่น เพื่อให้ได้ความหมายยิ่งขึ้น นอกจากอันแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นอันจิ้งนะคะ อันเฉียนก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีความหมายว่าเงียบสงบหรือปลอดภัยก็ได้ แต่นี้ในประโยคนี้ครูมารวมไว้อย่างนี้ ตัวอย่างของประโยคของครูก็คือ 孩子们安静点好吗？孩子们安静点好吗？เด็กๆเงียบกันหน่อยได้ไหม 孩子们安静点好吗？เด็กๆเงียบกันหน่อยได้ไหม คำว่า孩子ตัวนี้ก็หมายถึงเด็กนะคะมันตัวนี้เป็นพวก การแสดงความเป็นพหูพจน์ก็คือไม่ได้คนเดียวแต่ว่าหลายๆคนนะคะ เหมือนคำว่า我们ก็คือพวกเรานั่นเองนะคะ ที่รวมเอาหลายๆคนเข้าไปด้วยกัน อันจิ้งตัวนี้หมายความว่าเงียบนะคะ ตัวนี้นะคะที่เข้าไปผสมแล้วก็จะได้ความหมายว่าเงียบ เตียนก็คือเล็กน้อยหรือหน่อยนึงนะคะเห่ามาได้ไหมนะคะคำว่าเห่ามาตัวนี้นะคะ หมายความว่าได้ไหม เรามักจะวางไว้ในท้ายประโยคคำถาม คราวนี้มีนิดหนึ่งนะคะ ครูเคยบอกไว้ว่า ฉางเซินก็คือเสียง3 2ตัวติดกันใช่ไหมคะ วรรณยุกต์นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนตัวหน้า แต่ด้วยความที่ว่าประโยคนี้นะคะ มันยาว และเวลาเราพูดเราต้องตัดนะคะ เราต้องหยุดนะคะ เพื่อที่จะหายใจ ไม่งั้นถ้าไปตลอดเนี่ย มันไม่ได้ความนะคะ ก็คือหมายความว่าเราพูดไม่สุด แล้วเราจะเหนื่อย แล้วก็ประโยคมันจะดูไม่สละสลวย แต่นี้จะเห็นว่าครูหยุดตรงนะคะ เตี่ยนตรงนั้นแล้วก็เห่ามาเป็นการเน้นย้ำนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ได้แบบว่าเตียน ไม่ใช่นะคะ 孩子们安静点好吗？เด็กๆเงียบกันหน่อยได้ไหม โอเคนะคะ 安置安置จัดแจงหรือจัดวาง 安置จัดแจงหรือจัดวาง我怎么安置它呢？我怎么安置它呢？ฉันจะจัดวางมันอย่างไรดี我怎么安置它呢？ฉันจะจัดวางมันอย่างไรดี วอฉัน怎么ก็คืออย่างไรนะคะ 安置ตัวนี้ก็คือจัดหรือจัดวางหรือจัดแจงทาตัวนี้นะคะเป็นการแสดงบุรุษที่3แต่ว่าเป็นสิ่งของนะคะไม่ใช่คน ถ้าเป็นคนก็จะต้องเขียนทาเหมือนอย่างที่ครูแนะนำไว้ในประโยคก่อนๆนั้น แต่บุรุษที่3ทาตัวนี้นะคะจะเป็นสิ่งของก็ได้หรือว่าเป็นสัตว์ก็ได้นะคะ เราจะใช้ทาตัวนี้ ก็คือเหมือนกับว่าเราจัดของแล้วหรือว่าเราจะจัดของสักอย่างวางเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะจัดวางมันตรงไหนนะคะ เนอะก็เอาไว้นะคะเป็นสร้อยลงในประโยคนะคะ ซึ่งครูเคยบอกว่าได้ทั้งประโยคคำถามและประโยคบอกเล่า แต่ในบริบทนี้ใช้ในประโยคคำถามนะคะ我怎么安置它呢ฉันจะจัดวางมันอย่างไรดี按时按时ตรงเวลา按时ตรงเวลา他们保证按时到他们保证按时到พวกเธอสัญญาว่าจะมาให้ตรงเวลา他们保证按时到พวกเธอสัญญาว่าจะมาให้ตรงเวลา他们ตัวนี้หมายถึงพวกเธอ ตัวนี้เห็นแล้วนะคะ เป็นทาอีกตัวหนึ่งบุรุษที่3แต่ทาตัวนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ด้วยความที่ข้างหน้าก็เขียนต่างกันนะคะ ลองกลับไปดูข้างหน้าได้ค่ะ ทาผู้ชายกับทาผู้หญิงเขียนไม่เหมือนกัน อันนี้สำหรับผู้ที่แบบว่าเรียนเพื่อการสื่อสารนะคะ ครูอธิบายหน่อย แต่ถ้าผู้ที่เรียน HSK4 แล้วเขาจะทราบนะคะมันตัวนี้ก็คือแสดงความเป็นพหุพจน์นะคะ เป่าเจิ้งตัวนี้ก็คือการรับรองรับประกันหรือสัญญานะคะ按时ก็คือตรงเวลาเต้าตัวนี้ก็คือถึง他们保证按时到พวกเธอสัญญาว่าจะมาให้ตรงเวลา暗暗มืดมิด暗มืดมิด ตัวนี้ก็เป็นคำหนึ่งคำหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ไปผสมกับคำอื่นได้เหมือนกันนะคะ屋子里太暗了屋子里太暗了ในบ้านมืดจังเลย屋子里太暗了ในบ้านมืดจังเลย อูจือตัวนี้นะคะ หมายถึงบ้าน นอกจากคำว่าเจียแล้วคำว่าอูจือก็หมายถึงบ้านเหมือนกันนะคะ เป็นภาษาพูดที่เขานิยมใช้กันทั่วไป เวลาพูดถึงอูจือตัวนี้นะคะ ก็จะหมายถึงบ้านด้วย มีความหมายเท่ากับเจียเหมือนกันนะคะ หลี่ก็คือด้านใน ไท่ตัวนี้เป็นการบอกระดับนะคะ ของสิ่งนั้นนะคะ ก็คือบอกระดับว่าเป็นไงคะ อั้นมืด มืดมาก หรือมืดจังเลยนะคะ เลอก็คือเป็นลักษณะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ屋子里太暗了ในบ้านมืดจังเลย เป็นไงบ้างคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ NewHSK4 ครูตั้งใจจะทำให้ถึงนะคะ New HSK ในระดับ 9 ก็จะเข้าไปนะคะ ค่อยๆทำทุกวันอย่างนี้ล่ะค่ะ เพื่อที่จะเป็นการนะคะ ให้ผู้เรียนซึ่งมีหลายๆกลุ่มนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้คำศัพท์ที่ตัวเองคิดว่าอยากบางคนอาจจะอยากทวน บางคนอาจอยากจะเพิ่มนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในระดับ 9 นะคะ จะมีทั้งหมดเนี่ย10,000กว่าคำนะคะ ถ้ารวมยอดทั้งหมดในคำศัพท์ New HSK ตั้งแต่ 1 ถึง 9 ก็จะมีหมื่นเศษๆนิดๆนะคะ ถ้าครูจำไม่ได้ว่าตอนท้ายประมาณเท่าไหร่นะคะหวังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน วันนี้ครูก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งได้ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูเพื่อรับความรู้สาระดีๆ ที่จะมีมาอย่างต่อเนื่อง การเรียนลักษณะนี้เป็นการเรียนที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ขอเพียงแต่ท่านมีอินเทอร์เน็ต จะเรียนที่ไหนอย่างไรเวลาใดเมื่อไหร่ก็ได้ และที่สำคัญจะดูกี่ครั้งก็ได้นะคะสำหรับท่านที่สนใจแฟลชการ์ดการ์ดคำศัพท์เพื่อทำเป็นการ์ดช่วยจำก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกดูแชร์เก็บและส่งต่อได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน และสำหรับท่านใดที่ต้องการเรียนพินอินตั้งแต่เบื้องต้น ก็เข้าไปเลือกดูคลิปได้ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออู ท้ายนี้อยากขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์เก็บและส่งต่อ เพื่อร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยกัน今天的课就结束了，谢谢大家，再见。ขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ